เรามาดูการแสดงของกลุ่มชาวไตซึ่งนะเพลงนี้จะเป็นเพลงลื้อเมืองยองนะแต่ว่ารำโดยของกลุ่มชาวไตนะผม ก็ม่วนไปอย่างนะฮะ เป็นดนตรีพื้นบ้านเมืองยองนะผม งานแลกเปลี่ยนวิถีวัฒนธรรมไทยลื้อไทยใหญ่ไทยขืนไทยยองนะ มาฟ้อนโดยการงาน10 ชาติพันธุ์แม่สายนะผม เป็นบทเพลงจากไทยลื้อเมืองยองนะผม งาน10ชาติพันธุ์แม่สายนะพามาชมความหลากหลายของวิถีวัฒนธรรมนะผม เป็นการรำของแม่บ้านนะ เป็นดนตรีพื้นบ้านเมืองยองนะผมก็รำสวยงามไปอีกแบบนึงฮะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับผมทั้งไทยลื้อไทยใหญ่ไทยเขินไทยยองนะ แล้วก็ไทยยวนนะกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายที่มา แสดงในงาน10ชาติพันธุ์แม่สายนะผม เป็นการรำสวยงามอย่างหนึ่งนะผม ก็เรียกว่าเป็น งานแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านของแต่ละชาติพันธุ์ชนเผ่านะ การฟ้อนการรำดนตรีส่วนหนึ่งก็เป็น เรื่องราวของที่นำมาเสนอในงาน10 พฤษภาคมแม่สายผม เป็นการรำที่สวยงามอย่างหนึ่งนะผม การรำของกลุ่มชาวไต
ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าการตีปัตยานะครับผมคล้ายๆตีระนาดแบบบ้านเรานะฮะ เขาเรียกเป็นกลองนะครับผม ตรงโน้นก็จะมีการสีไวโอลินนะครับผม ตอนนั้นเสียงกันมานกฮะเสียงไวโอลินหรือว่าเสียงไซยอนะครับผม
ครับผมก็เป็นการแสดงวัฒนธรรมของกลุ่ม ดนตรีไทยลื้อเมืองยองนะแต่ว่าผสมผสานกับของไทย ขืนไทยใหญ่นะผมนำมาผสมผสานกันผม สวยงามนะครับผมเดี๋ยวดูต่อนะครับผม
นะผมจบไปหนึ่งชุดการแสดงนะก็เป็นที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งนะดนตรีก็เล่นจากพื้นบ้านของชาวไทยเวียงเมืองยองนะครับผม
ครับผม